สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน เครื่องขัดกระดาษทราย ครับอันนี้ผมใช้ ของยี่ห้อ Makita นะครับ ยี่ห้อ Makita รุ่น BO 3710 BO 3710 นะครับ ครับเรามาดูวิธีใช้งานกันครับ ครับ ก็ เครื่องนี้เป็นระบบสั่นนะครับ เป็นระบบสั่นนะครับ ดูครับ เป็นระบบสั่นนะครับ มัน ตัวกระดาษทรายนะครับมันจะสั่นนะครับ ก็ มาดูอุปกรณ์หลักๆก็คือ นี่ตัว กรองฝุ่นนะครับ ตัวกรองฝุ่นนะครับ ก็ กระดาษทรายครับ กระดาษทราย ที่ผมใช้ก็จะเป็น อันนี้เบอร์ 80นะครับ เบอร์ 80 คือผมซื้อมา เป็นแผ่นแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นแบบนี้ กระดาษทรายเป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็มาตัดขนาดนะครับ ก็ปกติ ถ้าใช้กับเครื่องนี้ครับ ก็ กระดาษทรายก็ต้องยาวประมาณ20 22หรือ23เซนนะครับ ครับ22หรือว่า23เซนนะครับ ครับ ถึงจะพอดีกับเครื่องนะครับ ก็เรามาตัดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับเป็นกระดาษทรายม้วนนะครับ เป็นม้วนใหญ่ๆนะครับ อันนี้เบอร์100นะครับ อันนี้เบอร์100เป็นม้วนใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วก็มาตัด 23 เซนนะครับแล้วก็ หนึ่งแผ่นนี้ก็สามารถ แบ่งได้ เป็น3ชิ้นนะครับ วัดขนาดได้3ชิ้นครับ วัดขนาดให้พอกับ ตัวเครื่องนะครับ ให้พอกับตัวเครื่องนี้ครับ วัดได้3ชิ้นนะครับ เรามาดูวิธีใช้นะครับ ก็ถ้าเป็น กระดาษทรายแบบนี้นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันบางนะครับ ขาดง่ายนะครับ ถ้ากระดาษทรายแบบนี้มันหนานะครับ ใช้ได้ไม่ขาดนะครับถ้าอันนี้แปะเดียวก็ขาดเลยนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ อันนี้ไว้ขัดกับมือครับขัดกับมือได้ครับ ก็มาดูวิธีใช้กันนะครับ อันนี้ผม จะใส่ของเบอร์100นะครับ วิธีใส่นะครับก็ นี่คันโยกครับเอาออกคันโยกนี้ก็ เสียบในนี้นะครับ เสียบแล้วก็ ให้เข้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ต่อนะครับ ครับด้านนี้ครับ ให้มันตึงนะครับ แล้วก็เสียบครับ แล้วก็ใส่ตัวกรอง ฝุ่นนะครับ อันนี้ครับดูผม จะขัดไม้นี้นะครับ อันนี้มีเสี้ยนนะครับ ครับก็ต้อง ปิดหน้าปิดจมูกนะครับ ปิดจมูกกันฝุ่นนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ ก็ เรียบดีนะครับ ก็ ข้อดีของ เครื่องขัดกระดาษทรายแบบนี้ครับ ว่าไม่ค่อย เป็นอันตรายเท่าไหร่นะครับ เพราะมันแค่สั่นครับ เราตั้งมือก็ ไม่เป็นไรครับ ครับใครที่ดูวิดีโอนี้ครับ ก็ ถ้า คิดว่าเป็นประโยชน์ครับ ช่วย กดแชร์นะครับ แล้วก็ กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตาม คลิปดีๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ครับสวัสดีครับ